ครับตอนนี้พี่หมออยู่ที่นี่นะครับสำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่ 12 นะครับแล้วอ่านป้ายนี่กันครับ การสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 นะครับ ก็ดูนะครับมีแค่บัตรประชาชนกับตัวบัญชีธนาคารนะครับ ที่สมมุติจะหักนะครับ ตรงนี้มาโฟกัสตรงนี้หน่อยนะครับ
หมายเหตุ
หมายเหตุใช่ผู้ประกันตนอายุ 55 ปีขึ้นไปให้ติดต่อรับเงินสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพก่อนสมัครมาตรา 39 ไอ้ตรงนี้คืออะไรทราบไหมฮะ มาฟังพี่หมออธิบายเลยครับ
ครับอ่ะ
ก็แสดงว่านะครับว่าคนที่ไม่ว่าจะรับบำเหน็จหรือบำนาญเนี่ยสามารถสมัครมาตรา 39 ได้นะครับเมื่อกี้ถามเจ้าหน้าที่แล้วนะเขาอธิบายมาว่า คนที่ รับ มารับแล้วสมัครเนี่ย
อืม
ตอนมาตรา 39 เนี่ยถ้าคุณ รับเป็นบำเหน็จก็คือจบนะครับก็สามารถที่จะสมัครต่อแล้วก็นับจำนวนปีใหม่
อ๋ออ๋อนับมีใหม่
จำนวนเงินสมทบชราภาพเริ่มต้นใหม่นะครับพอครบ 15 ปีน่าจะได้รับบำนาญต่อได้เมื่อคุณอายุ 70 นะครับ แต่ถ้าคุณยังคงเป็นคนรับบำนาญเนี่ย คนที่สมัครมาตรา 39 นะครับจะคิดฐานเดิมฐานแรกไม่คิด
อืม
ไม่มีการคิดเพิ่มหรือลดให้นะครับส่วนคนมาตรา 33 เนี่ย สมมุติคนมาตรา ไปสมัครใหม่นะครับ แล้วไปต่อมาตรา 33 เงินเดือนของมาตรา 33 จะถูกคำนวณใหม่แล้วก็ให้โบนัสใหม่ ถ้าคุณเดือน 15,000 อันเดิมนะครับคุณก็จะได้อันใหม่ 15,000 คุณก็จะได้เพิ่มโบนัสนะครับ ปีละ 1.5% แต่ถ้าคุณ เงินเดือนต่ำกว่า 15,000 เรทของคุณก็จะลดลงครับอันนี้เป็นข้อพึงข้อระวังนะครับ ครับสำหรับคนที่อายุ 55 แล้วตัดสินใจสมัครมาตรา 39 นะครับ เจ้าหน้าที่ก็เลยแนะนำว่าให้สมัครสิทธิชราภาพก่อน ซึ่ง
อืม
ถ้ารับบำเหน็จ รับครั้งเดียวจบแต่ถ้ารับบำนาญเนี่ยคุณก็รับได้สูงสุด 6 เดือนครับแล้วคุณก็ต้องตอบมาตรา 39 นะครับ
กีรติค่ะ
โอเคครับ
100 บาท
แล้วมาตรา40เหรอพี่หมอ
มาตรา 10ไม่ต้องพูด <laughs> พอแล้ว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 
ไม่ต้องพูดใช่ไหม 39 ใช่ไหมโอเค